ช่วงท้ายแล้วครับ
ครับ
ช่วงนี้ก็เป็นช่วง Variety Action
อืม
กับการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับผม
นะฮะ
อืม
มีอะไรบ้างจั่วหัวให้กับแฟนๆท่านผู้ชมได้ทราบหน่อยสิ
ช่วงนี้มันก็ต้องเป็นเรื่องของพวก
ก็ชื่อแบบ
กิจกรรมของการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นหลัก
ก็ชื่อก็บอกแล้วกกทนะฮะคงไม่ใช่เป็นเรื่องของกรมพละหรอกฮะ
ใช่ ก็เป็นความเคลื่อนไหว
ฮะ
นะของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่จะมีส่วนอะไรบ้างกับ
ครับ
กีฬาบ้านเราเนี่ยนะฮะในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาก็มาเล่าให้ฟังในช่วงนี้นะครับ
ครับผม ครับ
ตะลุยกีฬาไม่ใช่ Variety Action กับกกทนะครับ
ครับ บิ๊กเสือ
อืม
คุณสกลวรรณพงศ์
ครับ
ผู้ว่า ป้ายไม่แดงแล้วสิ
อืม
ป้ายดำแล้ว
ป้ายดำป้ายขาว
เพราะ เอาป้ายออกเรียบร้อยป้ายแดงออกแล้ว
อืม
ก็มารับตำแหน่งผู้ว่าครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะเคลียร์ปัญหาต่างๆพอมาปุ๊บเนี่ยเรื่องเยอะเลยครับนี่ก็ไปเยี่ยมนักกีฬานะฮะ
อันนี้วอลเล่
แล้วฮะแหมเนื้อนักบอลอีกนะฮะ
นักบอลจะใส่สนับเข่าไหมพี่
นั่นสิฮะ
อื
มาเยี่ยมนักวอลเลย์บอลทีมชาตินะฮะ
ม ก็ตะเวนเยี่ยมหลายสมาคมนะครับช่วงนี้รวมถึง
ครับผม ฮะ
สมาคมยิงปืน
ยิงปืนด้วยนะครับเคลียร์ปัญหายิงปืนด้วยครับเพราะตั้งเลือกตั้งนายกสมาคมอะไรต่างๆเนี่ย
อืม มีปัญหานานแล้ว
นานมากเลย
อืม
ครับแล้วก็ให้กำลังใจนักกีฬาที่จะไปแข่งขันซีเกมนะฮะ
ครับ ใช่นะฮะ
มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย นะฮะนี่ก็เป็นพวกคีย์แมนหลักของ วงการกีฬานะฮะเดินตามนะฮะ
อืม ครับ
ท่านผู้ว่า นี่ก็ถือว่าซีเกมนี่ถือว่าเป็นประเดิมงานแรกเลยนะ
ครับผม
คุณสกลวรรณพงศ์นะฮะ
อันนี้เป็นบาสนะ
เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ
ใส่เสื้อกล้าม <laughs> ไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นนะ
นะฮะมันมีหลายอย่างนะเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อกล้ามมันจะเป็นพวกนักกีฬาแฮนด์บอลก็มี
เหรอฮะ เออเหรอฮะ
บาสเกตบอลก็มีนะฮะ
อืม นี่ฮะ
แล้วก็พวกบาสเกตบอลเนี่ยมันจะห่างหายไปพอสมควรแล้ว
อืม
เงียบไปพอสมควรเลยนะ
ครับ
บาสหญิงบาสชายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
นี่ครับก็มีการถือว่าไม่รู้ใครมอบใครมั่งแหละครับเพราะตอนนี้เนี่ยก็ใหม่ทั้งคู่ไง
ครับผม
ผู้ว่ากับผู้ว่าใหม่ครับนะฮะ
อืม
แล้วก็ผู้ว่าก็ไปเยี่ยมนักกีฬาด้วยครับก็เลยไม่รู้ว่าใครเนี่ยมอบให้ใครกันแน่ฮะ
อืม ครับผม แต่ในส่วนของงบประมาณของการที่จะลงไปในส่วนของที่จะไปแข่งซีเกมเนี่ย
ก็ ครับ ครับ
ก็ตอนแรกก็มีปัญหาเหมือนกันนะ
ก็เบิกไม่ได้ไง
อืม
ตอนนั้นมีรักษาการรองมนตรีชัยพันธ์รักษาการอยู่เนี่ย
ครับผม
เบิกไม่ได้ครับเพราะไม่มีคนเซ็นฮะ
อืม ใช่
แล้วก็เลยต้องไปยืมเงิน คือไปยืมเงินงบกลางมา
อ่า
งบกลางนี่ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนเซ็นนะ
ครับ
ต้องเป็นคนอนุมัตินะเพราะงบกลางเนี่ยรัฐมนตรีเซ็นให้มา300กว่าล้านบาท
อืม อืม
300กว่าล้านบาทปุ๊บตอนนั้นเนี่ยก็ยังเซ็นไม่ได้เพราะยังไม่มีผู้ว่า
ครับผม อืม
เงินมากองอยู่หน้าบ้านแล้วแกะไปใช้ไม่ได้
อืม เออ
ตอนนี้มีผู้ว่าคุณสกลวรรณพงษ์มาเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เซ็นแล้วก็รีบแจกจ่ายไปทางสมาคมต่างๆทีนี้เนี่ยการรีบแจกจ่ายไม่ใช่เรียกมาแล้วเงินโยนโยนโยนให้นะ
อืม ครับผม
มันต้องมีเรื่องเข้าไปส่งเรื่องเข้าไป
อืม
ตรวจตาเรื่องงบเรื่องอะไรต่างๆกว่าจะได้อย่างนี้มันต้องใช้เวลาพอสมควรมันไม่ใช่แบบไปกดตู้
ครับใช่
ATM แล้วได้เลยนะ
อืมนะฮะ
ระบบราชการก็ต้องมีการเบิกการจ่ายตามระบบเขา
อืม
ก็ต้องรีบๆกันอยู่ตอนนี้
ครับผมก็เดี๋ยวมันจะไม่ทันมันก็จะส่งผลไงเกี่ยวกับ
นะฮะ ครับผม
โดยเฉพาะเรื่องขวัญกำลังใจนะเรื่องเงินเป็นเรื่องสำคัญ
เรื่องเงินสำคัญที่สุดเลยฮะกว่าใดๆทั้งสิ้นเลยฮะ
นะฮะ
ครับ
ว่ากันไปนะครับส่วน
นะฮะ
การซ้อมนะครับ
นะ
ของนักมวยนะ
อ๋อหมัดมวยกล้วยปิ้งครับ
ที่จะไป ร่วมทำการแข่งขันซีเกมนี่แหละ
ฮะ
เขาก็จะมีเรื่องเก็บตัวแล้วใช่ไหม นะก็จะย้ายมาซ้อมที่กรุงเทพ
อ๋อจะย้ายมาซ้อมที่กรุงเทพแล้วหลังจากไปซ้อมตามต่างจังหวัดมานานเดินสายมานาน
อ่า อ่า ครับผม
นะฮะ
นะก็มี
ก็ดีครับกลับมาซ้อมกรุงเทพนะฮะ
อืมอืมอืม
เพราะว่าของเราเนี่ยมันเคยเป็นแชมป์อยู่แล้วนะมวยสมัครเล่นเนี่ย
อืม
คู่แข่งมันก็จะมีฟิลิปปินส์
ครับ
อินโดเต็มที่นะ
อืม ครับ
ฮะแล้วก็ไทยเนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
อืม อืม
ในย่านอาเซียนเนี่ย
ครับผมแต่ก็
นะครับแล้วก็เจอฟิลิปปินส์ก็น่าจะเบอร์สอง
โอ้นักมวยก็หายไปเยอะนะ ความหวังของเราแต่ในซีเกมนี่ยังพอได้อยู่
เราก็ เขาก็เน้นๆอยู่ว่าต้องมีสัก5-6เหรียญทอง
อืม
นะฮะ
นะครับ
ก็ต้องดูว่าจะได้มากขนาดไหนก็ต้องดูทางฟิลิปปินส์ด้วยว่าเขามีการพัฒนา นักมวยเขาไปขนาดไหนเพราะฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับเก่า
อืม
ในซีเกมของเราเลย
อืม ครับ
แล้วก็จะมีบางรุ่นที่เป็นอินโดมีอะไรนิดๆหน่อยๆนะฮะ
อืม
ส่วนมากอินโดก็จะเป็นมวยใหญ่ไป
<laughs> ครับ
นะฮะ
นะครับเนี่ยครับเอามารวบรวมนะฮะทั้งสัปดาห์เนี่ย
ครับ
ก็มาอยู่ในรายการนี่แหละครับ
รวมกันอัดแน่นไว้เลยนะฮะ
นะ ใน 1ชั่วโมงเนี่ยครบเลย
ครับ
นะฮะ
สาระทั้งนั้นเลยครับ
สาระทั้งนั้นเลยเราไปเรื่องจักรยานกันอีกไหม
ไม่มี พอแล้ว
มันพูดแล้วมันขึ้นนะ
อย่าไปสนใจครับเรื่องจักรยานก็ต่างคนต้องต่างระมัดระวัง
นะ เออ
คือเป็นเส้นทางหลวงนะฮะก็ต้องระวังกัน
ก็ไปขี่กีดขวางเองก็ไม่ได้
คือแต่ส่วนมากจักรยานเขาจะขับแบบเรียงๆกันแต่ถ้าเกิดขับเป็นกลุ่มใหญ่ถ้าเป็นกลุ่มออกมาเงี้ยก็ต้องระวังหน่อย
อืม
พยายามจะขับเป็น แถวตอนลึกให้ได้
ครับ
อย่าขับเป็นหน้ากระดาน
คือติดนิสัยชอบคุยกัน
อันตรายแต่ว่าส่วนรถนี่ก็ต้องให้ทางเขาหน่อยนึง
เออ
นะฮะ
รถใหญ่ก็ระวังนิดนึง
รถใหญ่ระวังนิดนึงรถเล็กก็ระวังหน่อยนึงนะฮะถ้อยทีถ้อยอาศัยกันไป
<laughs> นะครับ อ่ะ ใช่ครับก็หมดเวลาแล้วนะสำหรับสัปดาห์นี้หลีมิงโชว์นะครับ
ครับ ครับ หลี่หมิงโชว์ครับวันนี้สมชายสายลมกับซีเว่นเบนนะฮะขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ